Direk Podcast Politics of Everyday Life เพราะการเมืองอยู่กับเราทุกที่ทุกเวลา ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ Direk Podcast ใน อี พี ที่ สามสิบแปด ของพอดแคสต์ของศูนย์วิจัยดิเรกชัยนาม คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ การเมืองไทยในช่วงนี้ถือเป็นที่น่าจับตามองในหลายประเด็นเลยนะครับ ทั้งเรื่องของการยุบสภา การหาเสียงเพื่อเตรียมตัวเลือกตั้งใหม่ รวมไปถึงการชุมนุมเรียกร้องทางการเมือง ซึ่งที่หลายคนได้ติดตามอย่างกรณีการประท้วงด้วยการอดอาหารของคุณแบมและคุณตะวัน Direk Podcast ใน อี พี นี้จะพาคุณผู้ฟังมาพูดคุยกับอาจารย์ชญานิษฐ์ พูลยรัตน์ อาจารย์ประจำสาขาการเมืองการปกครองคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งอาจารย์จะมาชวนเราพูดคุยในเรื่องของการเคลื่อนไหวของการเมืองภาคประชาชน รวมไปถึงแนวโน้มของการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ กับตอนจากเสียงที่ถูกละเลยสู่เสียงที่สะเทือนเลือกตั้ง หกสิบหก สวัสดีครับอาจารย์ ช่วงนี้การเมืองบ้านเราถือว่าเป็นที่น่าจับตามองในหลายประเด็นเลยนะครับ ผมเลยอยากเริ่มต้นด้วยคำถามทั่วไปเพื่อปูพื้นให้กับคุณผู้ฟังได้เข้าใจปรากฏการณ์ทางด้านการเมืองภาคประชาชนกันก่อน อาจารย์ครับจริงๆแล้วการเมืองภาคประชาชนคืออะไร แล้วการเมืองภาคประชาชนจะมีส่วนร่วมกับกระบวนการในการกำหนดนโยบายของพรรคการเมืองได้อย่างไรครับ
จริงๆคำถามของคุณมันมีสองส่วนเนาะดิฉันตอบส่วนแรกก่อนค่ะว่าการเมืองภาคประชาชนคืออะไรเนาะดิฉันอยากอ้างอิงถึงงานศึกษาสองชิ้นที่ดิฉันมักจะใช้ เป็นหมุดสำคัญในการทำความเข้าใจความหมายนิยามของการเมืองภาคประชาชนนะคะงานชิ้นแรกคืองานของอาจารย์เสกสรรประเสริฐกุลที่ท่านเขียนไว้เมื่อหลายปีมาแล้วแล้วก็ดิฉันเข้าใจว่ามันตีพิมพ์หลายครั้งแล้วนะคะเรื่องการเมืองภาคประชาชนในระบอบประชาธิปไตยนะคะอาจารย์เสกสรรอธิบายว่าการเมืองภาคประชาชนก็คือการมีส่วนร่วมทางการเมืองของพลเมืองซึ่งครอบคลุมสองลักษณะนะคะ แบบแรกก็คือการเคลื่อนไหวของประชาชนเฉพาะกลุ่มเพื่อแสดงสิทธิในการกำหนดชีวิตของตัวเองหรือเพื่อยับยั้งการกระทำของรัฐที่ส่งผลกระทบต่อผลประโยชน์ของพวกเขาในเรื่องใดเรื่องหนึ่งดิฉันยกตัวอย่างเช่น กลุ่มเกษตรกรอาจจะ รวมตัวกันเพื่อเรียกร้อง ผลกระทบต่อราคาสินค้าขอประกันราคาสินค้าผลิตผลทางการเกษตรอะไรเงี้ยก็เป็นรูปแบบหนึ่งนะคะหรือตัวอย่างอีกอันหนึ่งที่ร่วมสมัยหน่อยเช่นเครือข่ายจะนะรักถิ่นรวมตัวกันเพื่อยับยั้งการกระทำของรัฐใช่ไหมการสร้างนิคมอุตสาหกรรมจะนะที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของพวกเขาอันนี้ก็เป็นลักษณะรูปแบบหนึ่งของการมีส่วนร่วมของพลเมืองนะคะที่เรียกร้องเฉพาะกลุ่มอีกแบบหนึ่งที่เราเห็นกันมาตลอดเช่นกันนะคะ ก็คือการเคลื่อนไหวของสาธารณชนทั่วๆไปที่แสดงความเห็นเกี่ยวกับนโยบายหรือกิจการสาธารณะเช่นเมื่อเร็วๆนี้เราอาจจะนึกถึงการยื่นการเข้ารายชื่อกันใช่ไหมคะเพื่อยื่นขอแก้ไขเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญฉบับสองห้าหกศูนย์แบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่ว่าคำอธิบาย เพิ่มเติมของอาจารย์เสกสรรที่ฉันว่าก็มีประโยชน์ที่จะช่วยทำความเข้าใจเรื่องนี้ก็คือแกสรุปว่าการเมืองภาคประชาชนก็คือการเคลื่อนไหวของฝ่ายประชาชนที่มีแนวโน้มจะพยายามจะทำให้ขอบเขตการใช้อำนาจของรัฐเนี่ยลดลงจำกัดมากขึ้นนะคะมีนัยยะที่จะปรับความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับสังคมให้ไปสู่ทิศทางที่สังคมสามารถกำหนดตัวเองได้มากขึ้นหรือถ้าเป็นไปได้มากกว่านั้นก็คือกำหนดรัฐกำหนดกรอบนโยบายกำหนดมาตรการต่างๆของรัฐเนี่ยให้มากกว่าเดิมด้วยก็คือสังคมเนี่ยเป็นใหญ่เป็นตัวตั้งแทนที่รัฐจะเป็นตัวตั้งในความสัมพันธ์ระหว่างรัฐและสังคมนะคะจริงๆถ้าคุณเพิ่มในงานของอาจารย์เสกสรรไม่ได้พูดเรื่องนี้ชัดเจนแต่ว่าถ้าที่ฉันจะเพิ่มเข้าไปก็คือว่าสังคมอาจจะการเมืองภาคประชาชนอาจจะรวมถึง การที่สังคมเนี่ยพยายามขับเคลื่อนให้ตัวเองกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองได้มากขึ้นควบคุมทั้งรัฐและทุนด้วยเนาะซึ่งเราก็คงเห็นพ้องต้องกันว่ามันเป็นความท้าทายที่สำคัญในยุคสมัยปัจจุบันนะคะอีกอันนึงที่เป็นความหมายที่ที่น่าสนใจหรือให้ขอบเขตความเข้าใจเรื่องการเมืองภาคประชาชนสำหรับส่วนตัวดิฉันได้ดีพอสมควรคืองานของอาจารย์ผาสุกพงษ์ไพจิตรเนาะอาจารย์อธิบายว่าการเมืองภาคประชาชนเนี่ยเป็นทั้งหนึ่งอาการ และสองความพยายามที่จะบรรเทาบำบัดปัญหาความบกพร่องไม่เพียงพอของประชาธิปไตยแบบตัวแทนแบบที่เรามีอยู่ปัจจุบันนี้ค่ะ พูดจนถึงที่สุดเนี่ย ในขณะที่ระบบประชาธิปไตยแบบตัวแทนเนาะผ่านการเลือกตั้ง representative democracy เนี่ยมันแพร่หลายเป็นที่นิยมไปทั่วโลกเนี่ยแต่ก็เป็นที่ยอมรับ ไปทั่วกันเหมือนกันว่า รูปแบบประชาธิปไตยแบบนี้มันมีข้อจำกัดก็คือ ในทางหนึ่งมันมันไม่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนในสังคมที่จริงๆแล้วมีหลากหลายกลุ่มใช่ไหมคะได้อย่างจริงจังและกว้างขวางเพียงพอนะคะต่อให้ที่ฉันพูดถึงต่อให้ในสังคมที่เป็นประชาธิปไตยมากๆเนี่ยเนาะประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยไม่รู้จะมีหรือเปล่าเนี่ยเนาะ มันก็ยังมีข้อจำกัด ของประชาธิปไตยแบบตัวแทนอยู่เพราะว่าสังคมเนี่ยมันประกอบด้วยผู้คนประชาชนที่มีความต้องการหลากหลายมีประสบการณ์หลากหลายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การเมืองภาคประชาชนเนี่ยจึง ถือเป็น จะเรียกว่าอะไรดีส่วนเติมเต็มก็ได้เนาะเออเป็นข้อเป็นเป็นความพยายามที่จะเป็นส่วนเติมเต็มของของประชาธิปไตยแบบตัวแทนนะคะ ในฐานะที่ช่วยให้ ประชาธิปไตยแบบตัวแทนเนี่ยสามารถได้ยินสามารถรับฟังแล้วก็หวังว่าจะสามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนให้หลากหลายกลุ่มอย่างทั่วถึงแล้วก็จริงจังมากขึ้นนะคะ คราวนี้คำถามที่สองเมื่อกี้ของคุณก็คือว่าแล้วการเมืองภาคประชาชนเชื่อมโยงกับพรรคการเมืองอย่างไรใช่ไหมคะโดยพื้นฐานเนี่ยพรรคการเมืองเนี่ย by design เนี่ยตัวมันเองเนี่ยเป็นตัวเชื่อมระหว่างการเมืองเชิงสถาบันเนาะก็คือการเมืองในระบบในรัฐสภาอย่างนี้ใช่ไหมคะกับการเมืองนอกสภาอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการผ่านการนำเสนอนโยบายของพรรคใช่ไหมคะหรือการอภิปรายในรัฐสภาใช่ไหมคะเขาก็จะเอาประเด็นปัญหา ความทุกข์ร้อนปัญหาต่างๆของประชาชนเนี่ยเข้าไปอภิปรายในรัฐสภาหรือไม่ก็ กำหนดเป็นนโยบายของพรรคการเมืองใช่ไหมคะเพื่อว่าหวังว่าเมื่อสามารถไปกุมอำนาจรัฐเป็นตัวแทนของประชาชนก็ไปเป็นปากเป็นเสียงให้ประชาชนได้นะคะ หรือไม่เช่นนั้นก็เอาความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยนักการเมืองเนี่ยสสก็เอาความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยไปแจ้งแก่รัฐบาลไปแจ้งแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ได้รับรู้เพื่อไปแก้ไขปัญหาให้ประชาชนได้ต่อไปเนาะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยดิฉันคิดว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงความแปลกใหม่ที่น่าสนใจอาจจะเพิ่มเติมจากส่วนเหล่านี้ที่พรรคการเมืองทำมาโดยตลอดก็คือว่าดิฉันเข้าใจว่าบรรดาพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยพยายามทำงานเชิงรุกร่วมกับประชาชนมากขึ้นนะคะเท่าที่คุยกับ มิตรสหายหลายท่านแล้วกันที่เกี่ยวข้องกับในวงการพรรคการเมืองเนี่ยเข้าใจว่าพรรคการเมืองหลายพรรคในปัจจุบันเนี่ย พยายามที่จะรับฟังเสียงของประชาชนมากขึ้นผ่านเวที พูดคุยกับประชาชนกลุ่มต่างๆนะคะพรรคการเมืองจะมีการไปจัด เวทีพูดคุยกับ ในพื้นที่ต่างๆหลากหลายหลากหลายภูมิภาคอันนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองหลากหลายกลุ่มอาชีพนะคะแล้วก็หลากหลายจะเรียกว่าอะไรดีเจเนอเรชันด้วยเขาก็ให้ความสำคัญกับคนรุ่นใหม่ด้วยนะคะแล้วแปลงเอาความเห็นความเดือดเนื้อร้อนใจ ของคนเหล่านี้เนี่ยให้มาเป็นส่วนหนึ่งของของนโยบายของพรรคนะคะไม่มากก็น้อยนะคะในขณะที่อีกรูปแบบหนึ่งก็น่าสนใจก็คือว่า มีผู้คนที่อาจจะเคยมีประสบการณ์การทำงานกับภาคประชาสังคม เอ็น จี โอ ต่างๆเนี่ยเสนอตัวเข้าไปเป็นตัวแทนสสในพรรคการเมืองด้วยนะคะจริงๆเราเริ่มเห็นมาตั้งแต่ ถ้าไม่ก่อนหน้านั้นก็คืออย่างน้อยการเลือกตั้งปี สองห้าหกสอง เนาะแล้วก็เรากำลังจะเห็นมากขึ้นเรื่อยๆในการเลือกตั้งปีนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็สะท้อนให้เห็นว่าพรรคการเมืองเองก็ตระหนักถึงความสำคัญของพลังแล้วก็เสียงของประชาชนนะคะในทางหนึ่งพรรคการเมืองก็ดำรงอยู่ยากอะพูดง่ายๆถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนใช่ไหมคะแล้วก็พูดต่อไปก็คือว่าพรรคการเมืองก็คงยากจะได้รับการสนับสนุนจากประชาชนถ้าไม่ยอมรับฟังเสียงของประชาชนเพราะฉะนั้นอันนี้ดิฉันเห็นว่ามันเป็นพัฒนาการของความเชื่อมโยงระหว่างการเมืองภาคประชาชนกับพรรคการเมืองค่ะ
แล้วการเข้าไปมีส่วนร่วมของภาคประชาชนผ่านการใช้กระบวนการทางการเมืองภาคประชาชน ในการผลักดันหรือว่าเรียกร้องนโยบายจากรัฐ อาจารย์มองว่าปัจจุบันมีความเปลี่ยนแปลงไปจากครั้งอดีตไหมครับ
เอ่อดิฉันคิดว่าเมื่อกี้อย่างที่บอกไปเนาะถ้าถ้าอ้างอิงจากงานของอาจารย์เสกสรรนะคะว่าสมมติเราเห็นการเมืองภาคประชาชนเป็นสองแนวทางหลักๆนี้ก็แล้วกันเราปัจจุบันดิฉันคิดว่าเราก็ยังคงเห็นการเคลื่อนไหวของภาคประชาชนเฉพาะกลุ่ม ในประเด็นเฉพาะเรื่องที่พูดไปเมื่อสักครู่อยู่บ้างใช่ไหมคะจริงๆตัวอย่างที่ดิฉันยกไปเนี่ยเกษตรกรออกมา รวมตัวกันต่อสู้เรียกร้องเรื่องประกันราคาสินค้าเกษตรเนี่ยเราก็เห็นอยู่ต่างต่อเนื่องใช่ไหมคะหรือว่ากลุ่มผู้ใช้แรงงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยออกมาเรียกร้องสวัสดิภาพความเท่าเทียมกันของตัวเองก็มีอยู่อย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะหรือกลุ่ม เครือข่ายจนะรักถิ่นเองก็เป็นตัวอย่างร่วมสมัยที่เราเห็นอันเนี้ยไอ้ความเดือดร้อนเฉพาะกลุ่มประเด็นเฉพาะกลุ่มเรายังเห็นอยู่นะคะแต่ว่าดิฉันคิดว่าหลังจากปีสองห้าตั้งแต่ปีสองห้าหกสามเป็นต้นมาเนี่ยอีกอันหนึ่งที่ จริงๆมันก็มีมาตลอดเนาะแต่ว่าการเคลื่อนไหวของภาคประชาชนที่เป็นที่รับรู้มากขึ้นได้รับความสนใจมากขึ้นเนี่ยคงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าก็คือการเรียกร้องที่มันเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างในสังคมมากขึ้นนะคะดิฉันกำลังพูดถึงการรวมตัวของนักเรียนนักศึกษาประชาชนใช่ไหม ที่จะใช้คำว่าอะไรดีต่อสู้เรียกร้องเพื่อประชาธิปไตยใช่ไหมเขาเรียกตัวเองว่าเช่นนี้แล้วก็เรียกตัวเองมารวมกลุ่มกันแล้วก็เรียกตัวเองว่าคณะราษฎรสองห้าหกสามนะคะแล้วก็มีข้อเรียกร้องสามข้อใช่ไหมคะข้อแรกก็คือให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนาะอันที่สองก็คือให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงแล้วก็อันที่สามพูดไปจนถึงการปฏิรูปสถาบันให้อยู่ใต้รัฐธรรมนูญตามระบอบประชาธิปไตยด้วยอย่างน้อยถ้าดูจากข้อเรียกร้องสองในสามข้อนี้ โฟกัสไปที่การเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเชิงสถาบัน อย่างอย่างแท้จริงใช่ไหมคะหรือแม้กระทั่งข้อหนึ่งเนี่ยคุณก็อาจจะกระทั่งตั้งข้อสังเกตได้ว่ามันไม่ใช่เรื่องของพลเอกประยุทธ์แต่เพียงลำพังหรอกเพียงแต่ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นตัวแทนของโครงสร้างอำนาจแบบไหนใช่ไหมว่าตัวท่านเองก็เป็นคนที่เข้าสู่อำนาจทางการเมืองผ่านการรัฐประหารหรืออะไรเงี้ยอันนั้นมันอยู่ตรงปัญหาเชิงโครงสร้างมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเราดิฉันคิดว่าข้อสังเกตส่วนตัวก็คือว่าในขณะที่การเคลื่อนไหวภาคประชาชนเรายังเห็นทั้งสองแบบเนี่ยแต่ที่ มันเป็นที่สนใจในภาพข่าวต่อสาธารณชนเนี่ยมันเริ่มมาสู่ การต่อสู้การตั้งคำถามการเรียกร้องความเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างมากขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยดิฉันคิดว่าแม้กระทั่ง กลุ่มที่ยังคงเรียกร้องมีมีข้อเรียกร้องมีข้อห่วงใย เกี่ยวกับความทุกข์ร้อนเฉพาะกลุ่มเนี่ย เองบางส่วนก็เริ่มเห็นว่าปัญหาที่ตัวเองเผชิญอยู่เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับปัญหาเชิงโครงสร้างด้วยไม่มากก็น้อยแล้วก็บางส่วนก็เริ่มเข้ามา ร่วมเคลื่อนไหว กับกลุ่มที่มีข้อเรียกร้องเชิงสถาบันเชิงโครงสร้างมากขึ้นด้วยอะค่ะ
อาจารย์มองปรากฏการณ์การเคลื่อนไหวของประชาชนหลังการเลือกตั้ง พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นอย่างไรบ้างครับ
คือดิฉันคิดว่าอันที่จริงเนี่ยปัญหาประการหนึ่งที่ทำให้เราเห็น การรวมตัวเรียกร้องของภาคประชาชนในปัจจุบันว่ามันปรากฏตัวเรียกร้องเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างมากขึ้นเนี่ยเนาะ อาจจะกระทั่งเป็นผลโดยตรงจากการเลือกตั้งสองห้าหกสองด้วยซ้ำไปเนาะดิฉันตั้งข้อสังเกตส่วนตัวแบบนี้เมื่อกี้เราพูดถึงงานของอาจารย์ผาสุกใช่ไหมคะว่าการเมืองภาคประชาชนเนี่ยเป็นอาการแล้วก็เป็นความพยายามที่จะบรรเทาเยียวยา ความบกพร่องของประชาธิปไตยแบบตัวแทนใช่ไหมคะแล้วก็ดิฉันคิดว่าการเลือกตั้งสองห้าหกสองเนี่ยมันยิ่งเห็นชัดว่าว่า หรืออย่างน้อยที่สุดพูดพูดให้ไปไกลกว่านั้นก็คือว่าการเลือกตั้งสองห้าหกสองเนี่ยมันยิ่งสำหรับดิฉันเนาะอาจจะยิ่งชัดเจนกว่าครั้งไหนๆว่าการเลือกตั้งไม่ได้เท่ากับประชาธิปไตยเสมอไปอ่ะ ใช่ไหม แล้วก็คือคือลำพังการเลือกตั้งโดยตัวมันเองเนี่ยระบอบประชาธิปไตยแบบตัวแทนเองเมื่อกี้ที่เราคุยกันว่ามันก็มีมีข้อบกพร่องมีข้อจำกัดของมันอยู่ใช่ไหมคะแต่การเลือกตั้งของไทยสองห้าหกสองเนี่ยดิฉันคิดว่าก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เยอะว่ามันเท่ากับประชาธิปไตยจริงหรือไม่ใช่ไหมคะเอ่อมันอาจจะกระทั่งบางคนตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการฟอกตัวเป็นการสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองของบรรดาระบอบเผด็จการทหารที่ก่อรัฐประหารให้ตัวเองเข้าสู่อำนาจทางการเมืองหรือเปล่านะคะดิฉันกำลังพูดถึงกติกาแปลกประหลาดมากมายอ่ะเช่น เผอิญดิฉันก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการเลือกตั้งเนาะแต่ว่าในฐานะผู้สังเกตการประชาชนทั่วไปก็แล้วกัน ดิฉันไม่เคยเห็น หรือไม่รู้ที่ไหนมีไหมที่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นหัวหน้าพรรคการเมือง แต่เป็นแคนดิเดตที่ไม่ต้องเกี่ยวข้องอะไรกับพรรคการเมืองเลยก็ได้อะไรเงี้ยเออไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องรับผิดรับชอบกับหรือรับผิดชอบเชื่อมโยงกับนโยบายที่พรรคการเมืองเสนอไปถูกไหมคะกำลังจะไปเป็นหัวหน้ารัฐบาลที่ต้อง implement ใช่ไหมนำนโยบายเหล่านี้ไปปฏิบัติที่ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องเลยยังไม่ต้องพูดถึงที่หลายคนตั้งคำถามก็คือที่มาของสวสองร้อยห้าสิบคนที่มาจากการแต่งตั้งเพราะนั้นคำถามก็คือแล้วเชื่อมโยงกับภาคประชาชนตรงไหนอย่างไรใช่ไหมคะแต่เนี้ยดิฉันคิดว่าประเด็นนี้ยังเป็นประเด็นที่สำคัญน้อยกว่าอีกประเด็นหนึ่งที่ดิฉันอยากหยิบยกให้ให้ลองพิจารณาก็คือว่าในห้วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีคนไปศึกษาแล้วพบว่าความทุกข์ร้อนข้อเสนอของภาคประชาชนเนี่ยค่ะไม่แทบไม่ได้รับการสนใจเหลียวแลจากจากรัฐสภาหรือคนที่พวกเขาเลือกไปเป็นตัวแทนของพวกเขาเลยนะคะเฉพาะในปีสองห้าหกสี่นะคะที่ฉันยกตัวอย่าง บรรดากฎหมายที่เสนอโดยประชาชนกว่าห้าสิบเก้าฉบับ มีเพียงฉบับเดียวเท่านั้นน่ะที่ผ่านการพิจารณาของรัฐสภาก็คือร่างพรบอ้อยและน้ำตาลทรายที่เหลือเนี่ย ค้างค้างอยู่ในสภาบ้างถูกปัดตกบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแล้วช่วงเวลาที่เรากำลังคุยอยู่ในตอนนี้เนี่ยเข้าใจว่าเราทุกคนเนี่ยกำลังเป็นห่วงเป็นใยปัญหาสุขภาพของตัวเองจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหมเออดิฉันก็ไปเจอมาเมื่อวันก่อนว่าเฉพาะในปีสองห้าหกสี่เนี่ยมันมีความพยายามเสนอร่างพรบเกี่ยวกับอากาศสะอาดและการบริหารจัดการมลพิษอะไรเงี้ยค่ะจากภาคประชาชนสามฉบับ ถูกตีตกทั้งสามฉบับเลยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันเลยเอ่อแทบจะเรียกได้ว่าดิฉันคิดว่าปรากฏการณ์เหล่านี้มันแทบจะกลายเป็นฉันทามติในหมู่ประชาชนจำนวนหนึ่งว่าโครงสร้างระบอบประชาธิปไตยแบบตัวแทนแบบที่เป็นอยู่ของไทยตอนนี้เนี่ยเนาะมันไม่เพียงพอแล้วก็อาจจะชัดเจนกว่านั้นก็คือเป็นสิ่งที่ประชาชนอาจจะยอมรับไม่ได้แล้วนะคะและดังนั้นจึงต้องมีการรวมตัวมีการเคลื่อนไหวเรียกร้องของภาคประชาชนที่โดดเด่นหลังสองห้าหกสองเป็นต้นมาก็คือออกมาในรูปแบบของพยายามจะเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างนั่นเองอะค่ะ
ถ้าเรามองในเรื่องของการตั้งคำถามของคนรุ่นใหม่ ทั้งในแง่ของปรากฏการณ์ต่อโครงสร้างทางอำนาจ รวมไปถึงความไม่ตรงไปตรงมาของภาครัฐ และนโยบายของรัฐบาลและพรรคการเมือง สิ่งนี้จะส่งผลต่อการปรับกลยุทธ์ของพรรคการเมืองเพื่อสู้ศึกในการเลือกตั้งไหมครับอาจารย์
เอ่อดิฉันว่าตอบตอบง่ายที่สุดเนี่ยเนาะเอ่ออย่างที่บอกว่าพรรคการเมืองถ้าอยากได้เสียงสนับสนุนจากประชาชนใช่ไหมคะก็คือได้เสียงเลือกตั้งอะจากประชาชนแล้วมันเลือกตั้งกำลังจะใกล้เข้ามาถึงเนี่ยก็คงต้องพยายาม เอ่อ sensitive ต่อเรื่องพวกนี้เอ่อ sensitive ต่อเขาเรียกอะไร ระวังระวัยต่อความต้องการของประชาชนในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ พยายามเสนอประเด็นหรือนโยบายของพรรคที่นำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเชิงระบบมากขึ้นนะคะในการหาเสียงเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้มากขึ้นจริงๆเราก็พอจะเห็นปรากฏอยู่บ้างในใน นโยบายของพรรคการเมืองต่างๆที่เริ่มปรากฏให้เห็นแล้วเนาะดิฉันไม่ต้องพูดชื่อพรรคการเมืองแต่ว่ายกตัวอย่างเช่น อะไรอะบางพรรคการเมืองก็พูดถึงการปฏิรูปตำรวจใช่ไหมคะการทำงานของตำรวจ การปฏิรูปกองทัพก็เริ่มมีแล้วมีเริ่มมีความพยายามเสนอว่าเอ๊ะเป็นจะดีกว่าไหมถ้าถ้าเลือกพรรคของเราแล้วเราจะพยายามผลักดันให้กองทัพไม่ต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองแล้วนะรวมถึง พิจารณาเสียใหม่เรื่องการเกณฑ์ทหารเรื่องการใช้งบประมาณในกองทัพหรืออะไรต่างๆนานานะคะผ่านนโยบายหลักก็คือการปฏิรูปกองทัพเรื่อยไปจนกระทั่งถึงการกระจายอำนาจเลือกตั้งผู้ว่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยดิฉันคิดว่าก็มีพรรคการเมืองที่เห็นแล้วว่าหลายพรรคการเมืองละที่เห็นว่าเสนอเรื่องพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายของพรรคการเมืองที่จะนำเสนอต่อประชาชนสำหรับจะเป็นตัวเลือกในการเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้ค่ะจึงดิฉันคิดว่าน่าจะมีและก็ควรจะมีข้อเสนอเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างการปรับเปลี่ยนเชิงโครงสร้างทางอำนาจด้วยนะคะ ถ้าสมมุติจะพูดให้ ปัจจุบันหน่อยเนาะ ถึงกรณีที่บางคนก็หลายคนก็กำลังสนใจเรื่องการอดอาหารของ เยาวชนใช่ไหมคะสองคนก็คือคุณแบมกับคุณตะวันเนี่ยมีข้อเรียกร้องสามข้อใช่ไหมคะก็ น่าคิดว่าเป็นไปได้ไหมจริงๆนี่เป็นข้อเสนอของเข้าใจว่าเป็นอาจารย์ชัยวัฒน์ให้สัมภาษณ์เมื่อวันก่อนด้วยดิฉันคิดว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า บนพื้นฐานของข้อเรียกร้องของคุณตะวันด้วยและความเป็นไปในสังคมไทยในปัจจุบันด้วยเนี่ย จะน่าสนใจไหมถ้าพรรคการเมืองเนี่ยเสนอนโยบายที่เกี่ยวกับความยุติธรรมด้วย จะจัดการยังไงกับกระบวนการยุติธรรมไทยซึ่งดิฉันเข้าใจว่าหลายคนเนี่ยเห็นว่ามันมีปัญหาเนาะตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำใช่ไหมคะคือแน่นอนพรรคการเมืองก็คงจะเสนอนโยบายทั่วๆไปที่ประชาชนหลายกลุ่มสนใจอยู่แล้วเช่นปัญหาปากท้องใช่ไหมปัญหายาเสพติดแต่ว่าดิฉันคิดว่าและดิฉันหวังว่าจะเห็นนโยบายที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างทางอำนาจที่น่าสนใจมากขึ้นใช่ไหมนโยบายยุติธรรมนโยบายการปฏิรูปองค์กรต่างๆที่ที่เราอาจจะเห็นว่าเออถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วจริงๆด้วยอะค่ะ
หากพูดถึงการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับอาจารย์ อาจารย์มองว่าการแตกกันของสามปจะสามารถนำมาสู่ชัยชนะของฝ่ายประชาธิปไตยได้ไหมครับ
คำถามเนี่ยดิฉันคิดว่าตอบยากหน่อยนะเออตอบแบบผู้ไม่รู้ก็แล้วกันว่าออกตัวก่อนดิฉันไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญลับลวงพรางหรือเบื้องหลังพรรคการเมืองนักการเมืองใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ว่า คำถามเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าทุกครั้งที่ดิฉันดูข่าวอยู่บ้างหรือว่ามีมิตรสหายมาชวนสนทนาเนี่ยคำถามที่ดิฉันถามกลับไปเสมอว่าก็คือ คุณแน่ใจว่าเขาแตกขั้วกันจริงๆหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าดิฉันคิดว่ารัฐศาสตร์สอนเราอย่างน้อยหนึ่งอย่างก็คือว่า สิ่งที่เราเห็นมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นเสมอไปใช่ไหมแล้วก็ดิฉันคิดว่าตั้งข้อสังเกตต่อไปว่าต่อให้เขาอยู่คนละพรรคการเมืองกันแล้วเนี่ย ส่วนตัวดิฉันไม่เคยเห็นหรือยังไม่เคยได้ยินคำให้สัมภาษณ์ที่ชัดเจนของคุณประยุทธ์หรือคุณประวิตรที่อยู่คนละพรรคกันเนี่ยเนาะว่าเขาจะไม่สามารถจับมือกันเพื่อตั้งรัฐบาลได้เลยนะอันนั้นประเด็นนั้นที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ยดิฉันคิดว่า ทั้งเรียนและสอนรัฐศาสตร์มาบ้างเนี่ยรัฐศาสตร์สอนเราอีกอย่างหนึ่งว่า ความเปลี่ยนแปลงของตัวบุคคลนะคะมันอาจจะไม่ได้ส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเท่ากับความเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างเนาะดิฉันหมายถึงว่าเวลาเราพูดถึงสามปอเนี่ย เอาจริงๆเรากำลังพูดถึงตัวแสดงแค่สามท่านนี้สามบิ๊กนี้เท่านั้นหรือไม่หรือเรากำลังพูดถึงเครือข่ายอำนาจเครือข่ายทุนอีกจำนวนมากมหาศาลที่ ใช้ภาษาวัยรุ่นร่วมสมัยหน่อยใช่ไหมว่าเป็นนั่งร้านให้กับคนเหล่านี้อยู่ในอำนาจได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นต่อให้มีการเปลี่ยนแปลงตัวแสดงนะที่ฉันพูดไปไกลสุดเลยนะว่าต่อให้มีการเปลี่ยนแปลงตัวแสดงเนี่ยเราแน่ใจได้อย่างไรว่าเครือข่ายโครงสร้างอำนาจที่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยจะไม่มีการนำเสนอหรือผลักดันหรือเป็นนั่งร้านให้ตัวแสดงอื่นขึ้นมาเอ่อ เขาเรียกอะไรบริหารจัดการอำนาจให้ยังยังยังคงอยู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ไอ้โจทย์ในรอบหลายปีที่ผ่านมาและดิฉันก็จะเป็นโจทย์สำคัญของการเลือกตั้ง ในปีนี้ด้วยเนี่ยก็คือ หลายกลุ่มดิฉันได้ยินบทสนทนาจากหลายกลุ่มก็คือว่ามันจึงไม่ใช่การเรียกร้องให้เปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นในเกมเดิมอะแต่มันคือความพยายามเปลี่ยนแปลงกฎกติกาการเล่นไปเลยอะค่ะ
สำหรับคำถามสุดท้ายครับ อาจารย์มองแนวโน้มการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้อย่างไรบ้างครับ
ดิฉัน เห็นว่าเนาะแล้วก็ดิฉันหวังว่าด้วยนะ <laughs> มันจะเป็นการต่อสู้กันในเชิงนโยบายอย่างจริงจังมากขึ้นเออเอ่อนะคะแล้วก็แล้วก็หวังว่าคนที่จะออกไป ใช้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งเนี่ยก็จะพิจารณาจากเรื่องของนโยบายของพรรคการเมือง มากขึ้นด้วยให้ความสำคัญกับนโยบายของพรรคการเมืองมากขึ้นด้วยนะคะเอ่อดิฉันอยาก จริงๆดิฉันชอบยกตัวอย่างนี้มากเลยจริงๆก็เป็นการเชิญชวนไปเลือกตั้งในตัวด้วยเนาะเออก็คือในย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบหก ที่มีศึกเลือกตั้งระหว่างศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐระหว่างฮิลลารีคลินตันกับโดนัลด์ทรัมป์อะค่ะเออตอนนั้นตอนนั้นที่ฉันอยู่ที่สหรัฐอเมริกากำลังศึกษาอยู่พอดีเนาะแล้วก็ก่อนหน้าการเลือกตั้งเนี่ยทุกคนก็โอ้ยบรรดานักวิเคราะห์ใครต่อใครก็ฟันธงเลยนะว่าฮิลลารีคลินตันได้เป็นประธานาธิบดีคนต่อไปของสหรัฐแน่ๆใช่ไหมแต่ว่าผลก็อย่างที่เราทราบมันก็พลิกโผอย่างชัดเจนถูกไหมคะ ทำเอานักศึกษารัฐศาสตร์คนนี้นอนไม่หลับเลยทั้งคืนแต่ว่าดิฉันไม่ได้มีปัญหากับการที่โดนัลด์ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีเท่ากับดิฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเขาได้เป็นประธานาธิบดีนะเวลาเราสงสัยเนี่ยเราก็ไปตามอ่าน บทวิเคราะห์ข้อเสนอของคนโน้นคนนี้ใช่ไหมมีนักรัฐศาสตร์ออกมาเสนอเต็มไปหมดเลยแต่ว่าดิฉันพบว่าคนที่เสนอคำอธิบายแล้ว ช่วยให้ดิฉันเข้าใจเรื่องนี้มากได้ดีมากที่สุดเนี่ยเป็นผู้กำกับและนักสร้างหนังชื่อไมเคิลมัวร์ เขาทำสำหรับคนที่สนใจนะคะเขาทำหนัง กึ่งกึ่งสารคดีเช่น Fahrenheit ไนน์ อีเลฟเว่น หรือ Bowling for Columbine อะไรเงี้ยก็ก็ถ้าสนใจก็ไปหาดูเนาะดิฉันไม่ได้ค่าโฆษณาหนังแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าไมเคิลมัวร์อธิบายสองเรื่องค่ะ อันที่หนึ่งก็คือว่าโดนัลด์ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีเพราะ กลุ่มอนุรักษ์นิยมซึ่งเป็นฐานเสียงสำคัญของโดนัลด์ทรัมป์และพรรคริพับลิกันเนี่ยเดินทางมาจุดถึงจุดที่ตกผลึกว่าเขาไม่สามารถยอมให้ สหรัฐอเมริกาสังคมสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างที่เป็นอยู่หรือเดินทางไปอย่างที่เป็นอยู่ได้อีกต่อไป หมายความว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ประธานาธิบดีบารักโอบามาดำรงตำแหน่งมาสองสมัยแล้วเนาะแปดปีจะแปดปีแล้วเออแล้วคนเหล่านี้ก็ ไม่พอใจอดรนทนไม่ไหวกับการที่มีประธานาธิบดีเป็นคนผิวดำคนแรกใช่ไหมถ้าปล่อยให้ฮิลลารีเป็นประธานาธิบดีอีกแปลว่ากำลังจะมีประธานาธิบดีผู้หญิงคนแรกคนเหล่านี้ก็จะด้วยเหตุผลคนใดก็แล้วแต่นะเราไม่ได้ตัดสินของเขาเนี่ยแต่ว่าเขาไม่ยอมรับสิ่งนี้แล้วเขาถึงต้อง ระดมพลกันออกมาเชิญชวนกันออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งให้มากที่สุด อันนี้ยังเป็นคำอธิบายที่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่หรืออาจจะไม่ค่อย ตรงกับเมืองไทยเสียเท่าไหร่แต่ที่อาจจะตรงกันมากกว่าหรือทำให้ช่วยเราเข้าใจดีมากกว่าก็คือว่า คนเหล่านี้เนี่ย ยินดีที่จะไปยืนต่อแถวรอใช้สิทธิ์เลือกตั้งของตัวเองเนี่ยแถวยาวแค่ไหนฉันก็จะรอฝนตกแดดออกฉันก็จะรอเอ่อเพื่อจะ ผลักดันให้คนที่ตัวเองคนที่คิดว่าใช่คนที่ตอบโจทย์ตัวเองเนี่ยเข้าไปนั่งทำหน้าที่แทนตัวเองในสภาเนาะดิฉันคิดว่าการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงเนี่ยจริงๆอยากให้ คิดในลักษณะนี้ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยกับจุดยืนทางการเมืองหรืออยากให้สังคมหน้าตาเป็นยังไงอะค่ะคุณอาจจะต้องเห็นว่ามันสำคัญพอไหมที่คุณจะไปยืนต่อแถวเป็นชั่วโมง อาจจะกระทั่งจริงๆบ้านเราไม่ได้ลำบากขนาดนั้นนะนะต้องไปตากแดดตากฝนหน่วยเลือกตั้งมันก็เยอะหรืออะไรแต่ว่าคุณจะพร้อมไหมที่บางคนอาจจะต้องเดินทางต่างจังหวัดใช่ไหมคะเรามีจริงๆเรามีทางเลือกตั้งเยอะเลือกตั้งล่วงหน้าก็มีเลือกตั้งนอกเขตก็ได้ใช่ไหมคะแต่มันอาจจะต้องอาศัยการวางแผนอะไรพวกนี้แต่ประเด็นของดิฉันอยู่แค่นี้ว่าถ้าคุณเห็นว่า มีพรรคการเมืองที่ตอบโจทย์ของคุณน่ะ ก็อย่าไปดูเบาการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงอ่ะ มันมันหนึ่งเสียงอาจจะน้อยเนาะแต่พอหนึ่งเสียงรวมเข้ากันหลายๆคนเนี่ยมันสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมได้อะค่ะพูดจนถึงที่สุดเนี่ยถึงแม้การเมืองภาคประชาชนมันจะช่วยเติมเต็มการเมืองแบบตัวแทนใช่ไหมคะแต่ว่านี่คือโอกาสที่ การเมืองในระบบเนี่ยเปิดช่องให้ประชาชนเนี่ยสามารถไปส่งเสียงได้โดยไม่ต้องลงถนนด้วยนะเออไปส่งเสียงได้จริงๆว่าความต้องการของคุณเป็นแบบไหนดิฉันดิฉันไม่ได้ดูแคลนว่าปัญหาปากท้องไม่สำคัญปัญหาเรื่องอื่นๆไม่สำคัญแต่ถ้าคุณเห็นว่าหรือถ้าดิฉันถูกว่า เราเดินทางสังคมไทยเดินทางมาถึงจุดที่เราเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างก็สำคัญก็อาจจะแปลว่าคุณอาจจะต้องสนใจใส่ใจนโยบายของพรรคการเมืองที่มีทางเลือกให้กับคุณในเรื่องนี้แล้วไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงอย่างจริงจังอะค่ะ ฝรั่งเนี่ยมันมีดิฉันอยากจบด้วยประโยคนี้เนาะฝรั่งเนี่ยมันมีคำพูดคำหนึ่งที่ดิฉันฟังในรายการอาจจะซิทคอมหรืออะไรด้วยซ้ำไปแต่ว่ามันฝังอยู่ในใจมากฝรั่งพูดว่า vote Like your life depends on it อะแล้วดิฉันก็ไปเปิดโหวตใน Facebook ส่วนตัวมานะคะว่าคุณจะแปลคำนี้ว่าอย่างไรดีอะไรเงี้ยมีคนส่งความเห็นมาเยอะแล้วประมวลมาก็ประมาณคล้ายๆจงออกไปใช้เสียงใช้สิทธิ์เลือกตั้งประหนึ่งว่าคุณวางชีวิตคุณเป็นเดิมพันอะ เออแล้วอาจารย์เกษียณไม่เห็นด้วยอาจารย์เกษียณเตชะพีระมาคอมเมนต์บอกว่าแกเสนอนะว่าโหวตเหมือนกับเป็นเรื่องจะเป็นจะตายอ่ะคือหมายว่ามันสำคัญกับชีวิตเราอ่ะเพราะฉะนั้นจงไปโหวตอ่ะเออไม่ว่าไม่คือมันประเด็นสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณแปลมันเป๊ะๆยังไงเนาะแต่ว่าดิฉันคิดว่าที่สำคัญเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ประโยคเปรียบเปรยแต่เพียงลำพังอีกต่อไปแล้วอะแต่ว่าดิฉันว่าสังคมไทยและเราหลายคนก็เห็นว่าสังคมไทยเดินทางมาถึงจุดที่สำคัญที่เสียงของเราควรจะ ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงประหนึ่งว่ามันสำคัญกับชีวิตเราจริงๆเสียทีอะค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ชญานิษฐ์มากเลยนะครับ ที่อาจารย์มาพูดคุยกับเราในวันนี้ ผมว่าใน อี พี นี้จะช่วยคลี่คลายและก็ขยายประเด็นในเรื่องของการเมืองภาคประชาชนให้กับคุณผู้ฟังได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงตอนท้ายที่อาจารย์ได้เชิญชวนพวกเราไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง กับการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ สุดท้ายนี้หากพอดแคสต์ของเราพอจะมีประโยชน์อยู่บ้าง ก็อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนสนิท คนในครอบครัว หรือเพื่อนร่วมงานฟังกันได้นะครับและอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆของพวกเรา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ท่านสามารถรับฟังเนื้อหาดีๆ จากศูนย์วิจัยดิเรกชัยนาม ได้ทาง Direk Podcast ผ่านช่องทาง SoundCloud และ Spotify รวมทั้งยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหว และสาระดีๆจากพวกเราได้ทาง Facebook Direk Jayanama Research Center